ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาเกี่ยวกับเหรียญมีมด้วยกัน ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget แล้วก็ MEXC นะครับ Bitget อาจจะฝากเหรียญ PEPE ก็ดอกประมาณ 10% นะครับ แล้วก็ MEXC ก็ เป็นกระดานที่ผมใช้ในการเก็บเหรียญต้นน้ำนะครับ ค่าธรรมเนียมถูก ค่าแก๊สถูกนะครับ เราก็ติดอยู่ใน 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ก็สามารถแบ่งความเสี่ยงมาเก็บที่กระดานนี้ได้นะ ถ้าเกิดอยากที่จะเก็บเหรียญต้นน้ำจริงๆ เพราะว่า ส่วนใหญ่เหรียญต้นน้ำต่างๆ จะมาเข้าผ่านกระดานนี้ก่อนนะครับ ที่จะไปกระดานหลัก เนาะ ก็เรียกว่า เป็นกระดาน tier ต้นๆที่ มีเหรียญเยอะจริงๆนะครับ ก็ถ้าสนใจก็เข้ามาพูดคุยด้วยกันได้นะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือ หลักสูตรเหรียญต้นน้ำนะครับ เรียนก่อนเลยก่อนมีทั้งออฟไลน์ออนไลน์และวิดีโอคลิป ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ โอเคครับ เรามาถึงเรื่องของ Dogecoin ด้วยกันนะครับ อันนี้มาจาก ข้อมูลมาจาก Open Interest นะครับ เขาบอกว่ากลับมาระดับสูงสุดอีกครั้งนะครับ เขาบอกว่ามีประมาณ 10,710 Dogecoin นะ ข้อมูลนี้มาจาก CoinGlass นะ เขาบอกว่าตัวของ Doge เนี่ยมียอดการเปิดซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 10,790 ล้านนะครับ ในที่ 24 ชั่วโมง เนาะก็ ตรงนี้นะครับ เขาบอกว่าปริมาณมหาศาลเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 2.11 พันล้านดอลลาร์นะครับ ซึ่งเพิ่มขึ้น 1.78% ใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะ ก็ช่วงที่ Bitcoin มันมีการขยับขึ้นไปนะครับ เราก็ใครที่ตั้ง short ไว้ก็ อดสั่นขวัญแขวนกันหมดเลยนะ เพราะว่า ตัวของราคาเนี่ยมันไม่ได้ไปตามนั้นเนาะนะครับ เราก็ช่วงนี้ก็ราคาเริ่มลงแล้วนะวันที่ผมทำนะ ครับ ก็ดูเหมือนว่า ตลาดเนี่ยรอเรื่องของ non farm payroll นะครับ non farm เนี่ยคาดว่าน่าจะ มีวันศุกร์ที่ 6 นะครับ วันที่ 6 มิถุนายนนะ ก็จะเป็นจุดที่ มี non farm payroll นะครับ ตัวนี้ก็น่าจะทำให้ตลาดคริปโตเนี่ย มีการกลับตัว นะเนื่องจากตอนนี้เหรียญมีมต่างๆอะไรหรือเหรียญนะครับ ก็ราคาเริ่มย่อแล้ว นะครับ แล้วก็ Bitcoin เนี่ยจะต้องรับให้อยู่ที่ 100,000 ดอลลาร์ นะครับ ผมคิดว่าน่าจะอยู่ นะครับ เราก็จะมีการกลับตัวขึ้นไปเล่น ที่ ประมาณ 119,000 เนี่ยอีกรอบหนึ่ง นะครับเราค่อยลงกันจริงๆผมก็คิดว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราเทียบกราฟตอน ปี2ปีต้นปีนะครับตั้งแต่ปีใหม่นะครับ Bitcoin ก็ ใช้เวลาที่ไปถึงจุดยอดของเขาเนี่ย1ครั้งนะครับจาก 108,000 ไป 109,000 นะครับเราก็จะน่าจะเป็นการลงจริง ซึ่ง อันที่แล้วคือ17ใช่ไหมครับ17 17 มกราคมนะครับครั้งนี้ก็น่าจะประมาณ ช่วง17 18 19 20นะครับที่ Bitcoin จะกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง นะครับซึ่งจะอีก2อาทิตย์แล้วก็วันที่18 19ก็จะมี FOMC ก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ก็ น่าจะเริ่มทำให้ตลาดย่อละ นะ ก็ดูกันอีกทีนะครับว่ามันจะเป็นไปตามที่ผมพูดหรือเปล่าถ้าไม่ได้เป็นไปตามที่ผมพูดมันก็อาจจะไปเล่นทีหลังก็ได้นะครับเพราะ เรื่องของ พาเวลก็ออกมาพูดนะครับใน สัมมนา นะครับในงานแถลงการของเขานะว่า เขาจะมีการเล่นเนี่ยไอตัวของ กระแสนะครับตัวของ FA ดอกเบี้ย นะครับเขาก็น่าจะเริ่มมีการปัดออกไปคือเดือนสิงหาคม เนาะ ซึ่งถ้าเกิดเป็นเดือนสิงหาคมจริงๆก็ ในเดือนนี้ก็น่าจะ เจออะไรหลายอย่างนะครับแล้วราคากว่าจะขึ้นไปก็น่าจะเดือนหน้า นะเอาเราลองมาดูกันอีกทีนะครับถ้า Bitcoin ใกล้กับจุดเดิมอ่ะคือขึ้นกลับไปที่จุดเดิมได้นะครับก็ อาจจะต้องพิจารณาการช็อตกันแล้วนะครับในช่วงนั้นเพราะผมคิดว่าน่าจะกลับขึ้นไปได้ นะก็ดูจากกราฟทรงเก่านะเพราะว่ากราฟเนี่ย ดูยากหน่อยนะครับก็อาจจะไม่ได้ตรงตามที่นั่นนะครับเหมือนปี 2024 ซะทีเดียว แต่คร่าวๆเนี่ย วิธีการเล่นโดยรวมก็จะเหมือนกันนะครับแต่รอบการเล่นก็อาจจะแตกต่างกันก็ได้มาต่อกันที่ข่าวของมีมคอยนะครับวันนี้ข่าวก็น่าจะได้เยอะพอสมควรนะ ข่าวต่อจาก Dogecoin ก็จะเป็น BABYDOGE นะครับก็ครบรอบทั้งหมดประมาณ4ปีด้วยกันก็มีการเฉลิมฉลองนะแล้วก็มีภาพรวมของการสำเร็จโปรเจกต์ต่างๆเพราะว่าเขากำเนิดมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนนะครับน่าจะประมาณวันที่2ปี 2021 นะครับแล้วก็มี ธีมหลักๆก็ทำการกุศลนะครับเป็นเหรียญแรกๆที่ทำการกุศลให้กับสุนัขจรจัดนะครับสุนัขข้างถนน อะไรพวกนี้นะครับก็มีสวัสดิการสัตว์อะไรอย่างเงี้ยนะ BABYDOGE ก็ ทำตรงนี้มาตลอดนะครับมีทั้ง DEX มีทั้งการเผามีทั้ง NFT อะไรพวกนี้นะผม ย่อเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ครบรอบ 4 ปีแล้วก็ คิดว่า BABYDOGE น่ะ ราคาน่าจะไปเรื่อยๆนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวของ PEPE นะครับ ภาพรวมแนวโน้มเนี่ยเขายังมองที่แนวต้านคือ 0.04 ตัว 2,600 ดอลลาร์นะครับ มีแนวโน้มที่จะพุ่งขึ้นต่อหรือไม่เนี่ย ต้องอยู่ที่ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ย จะขึ้นไปถึง 4,000 หรือเปล่านะ ผมก็อยากดูตรงนี้นะครับว่า Ethereum จะถึง 4,000 หรือเปล่า แต่ผมคิดว่ารอบนี้ Ethereum น่าจะถึงประมาณ 3,300 นะครับ เราก็น่าจะเป็นการ ลงอีกรอบเพื่อจะขึ้นจริงนะครับ เพื่อจะต้อนรับ เขาเรียกว่า altcoin season จริงๆ จากการขึ้นอัตราดอกเบี้ย จากการลดอัตราดอกเบี้ยนะครับ ดังนั้นผมมองรอบนี้ แนวต้านคือ 1,800 นะครับ น่าจะประมาณ 1,800 เนาะ แล้วก็ตัวของ FLOKI นะครับ เขาบอกว่าเป็น falling wedge นะครับ บ่งชี้ว่าทะลุผ่านระดับได้แน่คือ 258% เมื่อวันที่ 3 มิถุนายนปี 2025 นะครับ ผู้ใช้ใน X หรือ Twitter ชื่อ Army slash แล้วก็ชิบะนะครับ ได้โพสต์กราฟทางเทคนิคของตัวของ FLOKI เขาอธิบายนะครับว่า ไตรภาคสุนัขเนี่ยร่วมกับ Dogecoin นะครับ แล้วก็ชิบะ ระบุเป้าคือ 0.03 ตัว 4,000 นะครับ จะต้องทะลุแน่ นะครับ ซึ่ง ละ ไตรมาสในไตรมาสที่ 3 คือ Q3 นะครับ เพราะว่า คนคำนวณว่าในช่วงประมาณสัก 8 เดือนเนี่ยนะ หลังจากนับตั้งแต่เดือนมกราคม นับเทียบกับปี 2024 เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ Bitcoin ขึ้นนะครับ ซึ่งน่าจะไปตกกันที่ประมาณเดือนสิงหาหรือกันยานะครับ แต่ผมว่า รอบนี้ตลาดเนี่ยขึ้นลงช้าไปหน่อยนะครับ ฉะนั้นเวลาเนี่ยอาจจะคลาดเคลื่อนได้ ส่วนตัวผมมองว่า 4,000 ยังน้อยไปนะ อาจจะไปสัก 8,000 หรือไม่ก็สูญหาย 1 ตัว นะครับ ต้อนรับซีซั่นต่อไปนะครับ ที่จะเป็นช่วงของ หลังจากมีการแจกเงินจริงๆนะครับ ที่หรือไม่มีการลดอัตราดอกเบี้ยแบบทบต้นทบดอกนะครับ คือลดจริงๆนะ ก็น่าจะทำให้ตัวของ FLOKI ราคาไปมากกว่านี้ นะครับ ก็ผมคิดว่าน่าจะค่อยๆหายทีละตัวอะไรอย่างนี้ ต่อมานะครับ เราก็มาดูข่าวของ TRUMP ด้วยกันนะครับ ข่าวของ TRUMP มีเยอะ นะ ข่าวแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นเรื่องของ Verity Finance นะครับ ก็เปิดตัว wallet ตัวของ TRUMP นะครับแล้วก็เป็น องค์บอกว่า ลูกของ TRUMP เนี่ยก็มีการออกมาสัมภาษณ์สื่อนะบอกว่า อันนี้ไม่ใช่เป็นธุรกิจครอบครัวนะครับแต่ว่ามีองค์กรที่ support อยู่ นะก็ไปจ้างใครมาก็ได้นะครับเขาก็บอกว่าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโครงการ Wallet นะครับที่เรียกว่า Trump Wallet แม้ว่า แอปเนี่ยจะระบุแบนและอ้างว่าการเชื่อมโยงกับประธานาธิบดีโดนัลด์ TRUMP ก็ตาม โฆษกนะครับองค์กรของ TRUMP ก็บอกกับ CoinDesk ว่าองค์กร TRUMP เนี่ยไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับโครงการนี้ นะครับอันนี้ก็มีการเปิดเว็บไซต์ตามใช้งานอะไรอย่างเงี้ยนะก็ลองเข้าไปได้นะครับก็คิดว่าตัวนี้น่าจะเกี่ยวกับตัวเหรียญ Verity Finance นะครับเพราะว่า Verity Finance เนี่ยเป็นเหรียญที่อยู่ในโปรเจกต์ของ AVA Token นะครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญ meme coin ของ TRUMP นะครับก็ เขาบอกว่ามีช่องโหว่ในทีม meme coin ของ TRUMP หรือไม่นะครับลูกชายของ TRUMP ปฏิเสธ เรื่องของ Wallet เนาะเพราะว่าเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะเป็นยังไงนะครับแต่มีการประกาศในโปรเจกต์สกุลเงินดิจิตอลคือ Magic Eden หรือ ME นะครับและประกาศ ว่าตั้งใจจะสร้าง Wallet TRUMP นะครับร่วมกับ meme coin ของ TRUMP ก็ถูกปฏิเสธโดยโดนัลด์ TRUMP แล้วก็TRUMP จูเนียร์นะครับตัวนี้ก็ ตอนนี้ก็เป็นการแถลงการนะครับก็ ผมว่า โปรเจกต์จะค่อยๆมาแหละนะเพราะว่าช่วงนี้TRUMP โดนโจมตีนะก็เลยทำอะไรไม่ได้เต็มที่นะครับก็คิดว่า ยังไม่ถึงเวลาสำหรับช่วงที่ตลาดจะ เป็นบูจริงๆนะครับหรือขยับขึ้นไปจริงๆต่อมาเป็นข่าวของ Verity Finance นะครับก็มอบเงินบริจาคประมาณ47แต่ว่าเป็น สกุล Stablecoin เนี่ยสกุล USD1 นะครับในเครือของเขาให้กับผู้ถือ Wi-Fi นะครับที่ตามที่เขากำหนด นะ เขาก็บอกว่า กำลังแจกจ่าย Stablecoin จำนวน 47 USD1 นะครับมูลค่าเนี่ย ก็ประมาณ1เหรียญนะครับให้กับ อยู่ในกระเป๋าเงินที่เข้าร่วม นะครับในการเปิด Presale อันนี้เป็นข้อมูลจาก Look on Chain นะครับเขาก็บอกในโพสต์เมื่อวันที่ 4 มิถุนายน ก็ระบุว่ากระเป๋า เงินเนี่ยที่เกี่ยวข้องกับตัวของการขายโทเค็น Wi-Fi ก็ได้รับมูลค่าประมาณ1เหรียญสหรัฐจำนวนประมาณ 47 USD1 นะครับให้กับผู้ถือ Wi-Fi หลายรายบน X นะครับเราก็มีการยืนยันเรียบร้อยข้อมูลนี้มาจาก Look on Chain วันที่ 4 มิถุนายน ปี 2025 นะครับ ต่อมานะครับ เป็นข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ Verity Finance อีกเช่นเคยนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนจาก TRUMP มอบ Stablecoin หลายล้านเหรียญให้กับกระเป๋าเงิน จำนวนเนี่ยประมาณ 85,000 แห่งนะครับ หรือ 5,000 wallet เลยทีเดียวนะ ก็ 85,000 กระเป๋าทั้งหมดนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดเสริมนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของ NFT ของ Solana TRUMP เนี่ยถูก AirDrop นะครับให้กับแขกในงาน Crypto Dinner โดยขายไปแล้วประมาณ 16,000 ดอลลาร์นะครับทำให้ตัวของเหรียญ TRUMP ตอนนี้ รวมกับการเทขายของ Bitcoin ด้วยนะครับ อาจจะลงมาที่ประมาณ 9 ดอลลาร์อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้า Bitcoin กลับตัวที่ 104,000 ได้นะครับ เพราะว่าแนวรับสำคัญของ Bitcoin คือ 104,000 ถ้ากลับได้พร้อมกับ Bitcoin นะครับ ตัวของเหรียญ TRUMP เนี่ยน่าจะขึ้นไปหลักๆคือ 20 หรือ 30 ดอลลาร์ก่อนที่จะมีการลงใหญ่นะ ซึ่งอันนี้เราต้องดูในตัวของ Solana นะครับ ว่า Solana เนี่ย ดันเหรียญมีมของ TRUMP เนี่ยขึ้นเมื่อไหร่นะครับ อันนี้ก็มีการโพสต์ไว้นะครับ ชื่อ TRUMP มีมนะวันที่ 2 มิถุนายนปี 2025 นะเป็นงานเลี้ยงเนี่ยนะครับ มีรายชื่อแขกเนี่ย 220 อันดับแรกนะครับ เราก็จะแจก นะครับ ไอตัวของ NFT ด้วยนะครับ ของ TRUMP ก็คือเหรียญมีมนะ ครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ก็ตอนนี้อยู่ในช่วงของการเทขายนะ ก็ ระแวดระวังกันหน่อยละกัน ผมก็คิดว่าน่า จะมีความผันผวนนะครับ เราก็ด้วยเนื่องจากตลาดด้วยก็ น่าจะสร้างความ ผันผวนพอสมควร โอเคครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม นั่นก็คือ Amazing Rich New Moon Coin นะครับ แล้วก็ กลุ่ม ตัวของเหรียญมีมอย่างชีบะ PEPE FLOKI Bonk อะไรอย่างนี้นะ เราก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุน การลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า meme coin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ